พระพุทธรูปปางที่เห็นอยู่นี้นะครับ ชื่อว่าปางฉันผลสมอ หรือว่าเสวยผลสมอ ปางนี้เนี่ยเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ 7 หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะครับ ก็ได้พักผ่อนอิริยาบถอยู่รอบๆต้นโพ สัปดาห์ที่7เนี่ยออกจากใต้ต้นมุจรินก็คือเป็นอิริยาบถที่ถัดจากอิริยาบถที่พญานาคหรือปางนาคปกนั่นเองนะครับ ปางนี้เป็นปางนั่งสมาธิแล้วก็มือทางด้านขวานั้นเนี่ยแบไว้ตรงที่เข่าแล้วก็จับหรือว่าหยิบเอาผลสมอ ตามประวัติเนี่ยหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็พักผ่อนอิริยาบถพิจารณาธรรมอยู่ถึง 7 สัปดาห์ หรือสัปดาห์ที่ 7เนี่ยนะครับก็คือว่าประมาณ 45 วัน 45 วันเนี่ยพระองค์ไม่ได้ทรงเสวยเลย ก็เดือดร้อนไปถึงเทวราชาก็คือพระอินทร์หรือท้าวสักกะ ก็เกรงว่าพระวรกายของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่ไหว ก็เลยลงมาถวายอาหารทิพย์ก็คือผลสมอ และพระพุทธเจ้าก็รับผลนั้น ซึ่งท้าวสักกะนี่ถือว่าฉลาดมากนะฮะต้องการต่อเติมบุญบารมีของตัวเองก็จะมาขโมยทำบุญก่อนคนอื่นเสมอนะเพราะพระพุทธเจ้าบริโภคผลสมอก็ทำให้ทุกระบบในร่างกายเนี่ยทำงานเป็นปกติพอเป็นปกติร่างกายก็ดีกระปี้กระเป๋าแล้วก็พร้อมที่จะพิจารณาธรรมเพื่อที่จะดำเนินประกาศศาสนาต่อไปหยิบเอาเหตุการณ์ตรงนี้แหละครับก็เลยทำให้พระพุทธรูปปางนี้ก็คือปางที่รักษาสุขภาพให้ทุกอย่างอวัยวะทุกระบบทำงานดีและยาวิเศษก็คือผลสมอครับเพราะฉะนั้นยา วิเศษของพุทธศาสนาหรือของพระพุทธเจ้าที่ใช้ในครั้งพุทธกาลก็คือสมอและที่วิเศษที่สุดก็คือสมอดองด้วยน้ำมูดเน่าก็คือสมอแช่ปัสสาวะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นยาวิเศษที่พระธุดงค์พระสายปฏิบัติที่อยู่ในป่าใช้แทนอาหารในบางครั้งแล้วก็ใช้เป็นยาในหลายๆครั้งครับอ้าวปางนี้ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยแล้วครับแต่ว่าถ้าพบเจอก็เข้าใจความหมายแล้วก็เอาไปบูชาเพื่อให้สุขภาพของเราและครอบครัวดีตลอดกาล